สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ 4 ประตู Mitsubishi Triton Plus นะคะ คันนี้ปี 08 ค่ะ 4 ประตูตัวสูงนะคะ ยกสูงค่ะทุกท่าน เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี พร้อมใช้ได้เลยนะคะ ราคา 169,000 บาทค่ะ ซื้อสดไม่มีแวตนะคะทุกท่าน รถปี 08 นะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำค่ะทุกท่าน รถมือสองคุณภาพดี ราคาโดนใจนะคะ สภาพแบบพร้อมใช้ค่ะ เกียร์ออโต้ดีเซลนะคะ กว้างๆภายในเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพสวยตลอดทั้งคัน ทั้งภายนอกภายในนะคะ โดยรวมยังดูดีอยู่ค่ะ 169,000 บาทเท่านั้น สนใจดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของรถกันด้วย แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ